ครับ
หืม
พ่ออุดม
หกหกมาสี่หก
ครับหกเจ็ดบาท
หกเจ็ดมาสามเจ็ด
อ่า
หกแปดมาห้าแปด
เอาเลยบ่
บัดนี้หกเก้าเราจะมาแรงบัดนี้
มัน
งวดนี้สิมาตัวใดล่ะพ่องวดนี้
คือว่าเลขล่างตัวเดียวเฉพาะหน่วยเด้
อืม
เฉพาะหลักหน่วยน่ะ
อืมเม็ดเดียวเลย
เพราะว่าเก้าตัวเดียว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้สงสัยว่ามันมีศูนย์มั้ง
บนศูนย์
แม่น
คุณพ่อจับปูไปค่ะ
ศูนย์ก็เอานี่แล้วเอาซุ้มหกซุ้มเก้าเนาะใส่ศูนย์ก็ได้
อืม
มีศูนย์หยังแน่พ่อ
เก้าศูนย์หกศูนย์ไปสิเนาะ
สวัสดีพ่อนะครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ผ่านมา แต่ตรงๆกับพ่อห้าแปดเลยแมันบ่
งวด
งวดที่ผ่านมา
พ่อไปนักสองสองแปดหลาย
ครับแต่ห้าแปดก็ได้อยู่แมันบ่
ห้าแปดก็ได้อยู่บ่ได้หลาย
ครับ
เพราะว่ามันคือว่าสิมางวดนี้ไหม
ถือว่า
พ่ออุดมค่ะ
คือว่าสิมางวดนี่หาเก้าไว้นะ
งวดงวดที่ผ่านมาเจตังบ่ได้มาเนาะพ่อเนาะ
แม่นพ่อก็ว่า
พ่อเห็นเจตังไปไกลอยู่มันบ่
ไปไกลอยู่
งวดที่แล้วนี่
นี่แหละมุมเงินล้าน
ถือว่าเลขเขามันบ่ค่ะ
เขาเขารักหน่วยล่างน่ะ แต่ว่าพ่อซื้อไม่ได้ซื้อหลายหาแปด
ค่ะ
ส่วนมากซื้อสามแปดกับสองแปดหลายนักสองแปดก็มากับสามแปด
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้มามันเก่ามาอยู่หรอกหลักหน่วยคือว่าอันว่าหาเก่ามากอะคือหนึ่งเก้า
ค่ะ
แต่ผู้มากลักสิบไปจับเอา ที่เก้าของพี่ก็ได้ แต่ว่าพ่อมันใจว่าบ่ได้กลับนะ
อืมมั่นใจว่าบ่ได้กลับ
แมนคันผู้ลางคนเป็นซื้อสิบบาทสิบคู่กันมีกำไรอยู่ได้ล่ะ
แม่นบ่
ว่าไปแล้วก็ได้
ค่ะอ่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะบ่ได้มาทายพี่น้องงวดนี้มาทายเหรอได้งวดนี้ค่ะพ่อ
งวดนี้ล่ะให้ไปลักหน่วยล่างเก้า
งวดนี้หลักหน่วย ล่างเก้า
แมน
เลขเก้าเก้ามาก
แสดงว่าพ่อจะให้แนวทางบน
แต่ว่า
ล่างครับ
ตัวเน้นๆก็คือหนึ่งเก้านะ
ล่างอย่างเดียวพ่อ
ตัวรองก็คือหาเก้า
ล่างอย่างเดียว
ล่างบ่แม่นบ่ให้กลับได้เลยนี่เลขมันจะบ่กลับเลยกันกันมากับมาตรงๆใช่ไหม
อืม
มันบ่พ่อให้ไป
บ่ต้องกลับ
งวดนั้นงวดหกสามบ่
ค่ะ
พ่อก็ให้ห้าสามล่างงวดก้อนไปนั่นก็อิหยังล่ะมันก็แต้มเดียวหนึง
แม่น
หลักสิบแต่ว่าหลักหน่วยมันถือทุกทุกเทียเด้
เลขวิ่ง เลขวิ่งล่างตัวใดพ่อ
ก็เก้าล่ะเอาเก้านั่นล่ะเอาเก้านั่นล่ะเป็น
วิ่งเก้า จับคู่
จับคู่ก็หนึ่งเก้านี่
หนึ่งเก้า
กับเออกับห้าเก้านี่
กับห้าเก้าไปกลับน้ำบ่ค่ะ
บ่บ่ต้องกลับ
ฮะ
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
เอาตรงๆบ่
ไม่ต้องกลับ
มันมันไปจั่งซั้นเลย มันไปจั่งซั้นเลยเดะเลขน่ะ
ป๊าดห้าเก้า
ไม่ต้องกลับให้เสียตังค์นะพ่อเนาะ
บ่กลับแล้วเพราะว่าเลขพ่อ
กับหนึ่งเก้า
งวดวันหนึ่งมันก็ได้มาคือหลักหน่วยมันมันมั่นนะมันมั่นกว่าตัวอื่น
มั่นใจ
แม่นเราสิไปกลับอยู่มันก็หมดหลายเด้เนาะ
โอ้มันเปลืองเงิน
ไปกลับหน้ากลับหลังอยู่ถ้าไอ้สองคู่มันก็พอกลับอยู่สองคู่นี่
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็นสามคู่สี่คู่ไปมันเป็นแปดคู่ไปพู้นเดะบาดนี้
ก็จะหลายตัวนะพ่อเนาะ
มันหลายตัวบาดนี้
แสดงว่าความมั่นใจเนี่ยคือให้ตรงๆเนาะ
แต่ว่า พ่อว่ามั่นใจอยู่แล้วมันคืองวดวันหนึ่งนั่นก็มั่นใจว่าแปดมาหลักหน่วยเลยเดะล่าง
ค่ะพ่อแปดมาหลักหน่วยเนาะเมื่อกี้เนาะ
คือว่าล่ะคันคันผู้ผู้บอกเลขนี่มันคันซื้อเองมันบ่ใครอยากถือปานใดเดะ
อืม
อืม
มันลังเลแบบว่าจะเป็นจั่งใด
แต่ว่าขันเฮ็ดเราจะคล้องบ่ซื้อ
แต่ว่าบอกคนเขาบอกคนไปเขาซื้อถูกไหม
ให้คนอื่นนี่ซื้อถือเลยเนาะ
เออจักมันเป็นจั่งใด
ก็ต้องเพื่อเอฟ
ทุกทีเลย
ซี สื่อเพื่อพ่อในเนาะ
อ่ะ
แม่น
ให้
ครับผม
ให้ เอฟ ซี ซื้องวดนี้
เพื่อ
อยากให้เป็นไอ้นี่ล่ะอยากให้มีโชคกับผู้อื่นน่ะนะส่วนมากเจ้าของเองมันสิ
ล่างวิ่งเก้าย่ำตัวเลขนะพ่
มันสิ
อ่ะตัวเลขพ่อตัวเลข
จับคู่
อย่ำล่างไม่ก็ดู
ตัวเลข ตัวเลขตัวใดพ่อ
ล่างนี่ เม็ดเดียวเก้าล่ะ แต่ว่าจับคู่ก็หนึ่งเก้าพร้อม
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
พ่อมักหนึ่งเก้าหลายหลายกว่าหมู่หลายเลยเออ
ล่างอย่างเดียวไหมเนาะพ่อ อ่ะล่างอย่างเดียวนะครับหนึ่งเก้านะครับ
สำหรับเลขล่างคุณพ่ออุดมมั่นใจให้วิ่งเก้ามาจากเปอร์เซ็นต์พ่อ
พ่อว่าเต็มร้อยพู้นแหล้ว
อีกตัวหนึงเหรอพ่อ
เก้าตัวหนึ่ง
เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งเก้า
ห้าห้าเก้า
ห้าเก้า
แม่น
ถูกต้องนะครับขอให้สองชุดป่ะพ่อ
แล้วก็ห้าเก้า
เอาสองชุดนั่นล่ะ
เอาสองชุดแขนๆนะครับ
เลขสามตัวบ่มีบ่ค่ะ
เลขสามตัวบนพ่อว่าหกเก้าศูนย์หกศูนย์เก้าเนี่ย
หกเก้าศูนย์
เด่น
เออหกศูนย์เก้าหกเก้าศูนย์
สามตัว
แม่น
เลขสามตัวหกเก้าศูนย์
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้าหกเก้าศูนย์
อืมครับ
มันสิกลับกันอยู่นั่นน่ะมันสิกลับกันอยู่ศูนย์กับเก้า
อืม
บางทีมันก็เลขมันสิมาถ้าบนนี่มันมันมักจะมาตัวเก่านะเห็นบ่ไอ้มันออกกันอิหยังอะสองสี่หกมันก็มาออกงวดวันหนึ่งอีก
อืม
หกสี่หกอีกไหมวะ
ค่ะ
มันจะบ่กลับนะแต่ว่าแต่ว่าเก้านี่มันก็มาสามศูนย์เก้าแล้วกับ
สายวิ่งสายหลุดพ่อ
ค่ะ
อีกอิหยังศูนย์เก้าพ่อว่ากระเทียนบ่กลับกระเทียนเป็นศูนย์เก้าอีกเพราะคนมักสิบ่กลับเด้
อืม ค่ะ
คนมักสิซื้อว่า มันออกแล้วสิซื้อตัวกลับจั่งซี้แหม
ค่ะ
ส่วนมากคนซื้อบัดนี้มันมันบ่ออกกลับให้บัดมันออกมาตรงๆคือเก่าแหม จังสี่หกก็ออกสี่หก
ครับ แล้วแนวทางบนพ่อให้หางเดียวเลยบอกพ่อ
ทางเดียวนี่ล่ะ
หางเดียวเลย
แม่น
สมมติว่าตัดสองตัว
คันตัดสองตัวก็หกเก้าเก้าหกไปจังซี่แหล้ว
ครับ
กับหกศูนย์ไปจังซั่นล่ะ
หกศูนย์หกเก้าเก้าศูนย์
อ่า มีหกศูนย์นั่นล่ะ
ให้คนตัดเอา
แต่ว่าศูนย์หกเพราะว่ามันก็ออกหลายเที่ยวเด้อศูนย์หกล่างเนาะสองเที่ยแล้ว
ไปเลยให้ เอฟ ซี กลับเอาเนาะ
แต่ว่ามันก็เป็นได้ล่ะเพราะว่ามันก็ถ้าออกบนก็ต้องศูนย์ศูนย์หกก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเลขมันไกลพศหกสิบเก้าแล้ว
อืม
มื้อนั้นงวดงวดมางวดสุดท้ายน่ะ
ค่ะ
พ่อฝันว่าอั่น
ฝันว่าจะได้พ่อ
ฝันว่าเขาปั่นกองเขาให้เนาะ
ค่ะ
ปั่นปั่นบ่ปั่นผู้ละกองปั่นผู้ละสองกองน่ะ
อืม
ตีเลขกันให้คำแม่นว่าให้เลขเล่าไป
ถือเลย
สองสี่สองถือเบิดเด้แต่ว่าไปให้เลขไทยบาทนี่
อืม
ฝันว่าเป็นเลขไทยบาท <laughs> มันเลยไปออกกันเลขเล่ามื้อน่ะสองสี่สองน่ะ
ค่ะ
แต่แต่นี่ก็ฝันอยู่ดอกฝันจักสิเป็นเลขหยังกันล่ะมื้อขึ้นบ้านฝันว่าอั่นเขาถุงเขาเขาพากันไปโหมเบิงเขาเขาเบิงอิหยังกันว่าซั่นไปแล้วเขาที่ถุงตั้งอยู่แล้วล่มไปใส่อันสมหมายว่าซั่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ตั้งไปใส่สมหมายเอาสมสมกันหนึ่งหมายกับสองก็นั่นก็สี่สองตัวนะว่าในมาในปากเลย
ครับ
ในความฝันเลย
พอเตียวเองเลยเป็นบอกครับ
จักสิแม่นเลขเล่าเลขหยังได้อันนี้
อันนี้ความฝันพ่อ
ผมฝันน่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่พ่อ
มันมันมักจะเป็นแตะเล่าช่วงนี้ <laughs> ผมฝันน่ะ
พ่ออ่ะนี่ตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ถูกยังพ่อเพิ่มเติมยังบ่
บ่บ่
บ่เพิ่มเนาะครับเนาะ
คือคือเพิ่มกันเนี่ยที่เพิ่นมักไงคือไอ้เพิ่นเสริมไอ้เลขล่างนั่นหลักสิบนั่น
ตัวใดครับ
แล้วแต่เพิ่นสิมักสี่ก็ได้หรือสองหรือสามจังก็ได้แม่น
ให้มาจับใส่ เด็กเก่าบอกครับ
เก้านี่พ่อให้หลักหน่วยแล้วนะ
อ๋อรักหน่วยผู้ใดต้องการรักซิปมาจับใส่เลขเก่าเลย
แม่น
แสดงว่าเก่ามาแน่นอน
เก้าพ่อมั่นใจอยู่งวดนี้เพราะว่าแปดแปดมันก็มา
อ๋อพ่อบอกแล้วเด้อ
ก็บ่แน่ดอกเพราะว่าเลขนายกบางหนึงมัน
พ่ออุดม พ่ออุดม
มันไปออกหาแปดเนาะบ่รู้จักว่านายกก็เกินมาจากมือแล้วเพราะว่าห้าแปดมันไปออกห้าแปดบ่ออกห้าเก้าตามปกติคนสิซื้อแต่ห้าเก้ามันบ่
มันยกขึ้นนิดนึงนะครับอืมพ่อเอาหมุนขึ้นไปอีก
แต่ว่าบ่ได้มา
หมุน
แต่ละทางเนื้อพ่อเอาฟังกันก็ได้ครับมาตะไกล
เอาทางไหน
ครับพ่อ
มาตะบุรีรัมย์
มันจะบุรีรัมย์ก่อน
ให้ผมฟ้องกันนะครับ
เพราะว่าไก่ตั้งไก่ก่อน
ตั้งใจก่อนอ้าวพ่ออุดม อ่ะมาทางสุรินทร์บัดนี้ครับ
มาแต่ไกลไง
หมุนครับพ่อหมุนไปแล้วครับหมุน
ได้โชคได้ลาภได้มื้อนี้
หมุนมาพ่อ
มาพ่อหมุนมาหมุนมาหาร้อยเอ็ดเบิ่งกันน่ะพ่อ
บ่หลายตัวหรอกของพ่อนั่น
กาฬสินธุ์ใจเย็นๆเด้อกาฬสินธุ์อยู่ไกล
หนึ่งเก้าห้าเก้า
อืม
อ่ะหมุนมาทางสุรินทร์เนี่ยพ่อ
ศูนย์เก้าสำนันละ
โอ้
แคปหน้าจอ
เลขพ่อมีแค่
ล่างหนึ่งเก้า
ให้ได้มาหากัน
หนึ่งเก้า ห้าเก้าเนาะพ่อ หกศูนย์เก้า
สายออกกำลังกาย
แต่ว่าอย่าลืมอย่าลืมเก่าหลักหน่วยล่างด้วยนั่นล่ะ
อย่าลืมเก่างวดนี้
เก้าหลักหน่วยล่าง
แม่น
ผู้ใดมีเด็ดเด็ด
ให้ไปเลย
มักก็เอามาจับใส่
หนึ่งเก้า เด็ดๆเลยหนึ่งเก้าน่ะ
หนึ่งเก้านี่เด็ดคักแม่นบ่พ่อ
เด็ดเลย
ออกแท้นบ่พ่อ
โอเคถ้ากันมันฟ้องบ่มาเพราะว่าสิอักซื้อผู้เดียวเนี่ย
บ่หนึ่งเก้านี่ไหม
สื่อผู้เดียว
คือหนึ่งเก้านี่แม่นบ่พ่อ
หนึ่งเก้าอีกแล้ว
พ่อมั่นใจหลายบันไดหนึ่งเก้า
ร้อยเลยนี่บ่อยบอกว่าร้อยเลยล่ะ
ร้อยเลยบอกคันจัดจัดเท่าใดพ่อ
ห่วยพันคุณพันไปโลด
บู๊ยจัดไปพี่น้องดังแท้บัดที่นี่พันคูณพัน